อดีตพี่สาวคนสนิทคนดัง แฉแรงกลางโซเชียล ผ่านโพสต์เล่าความฝันสะท้อนพฤติกรรม อีชะนี จิกกัดสนั่นวงการ กลายเป็นประเด็นร้อนชั่วข้ามคืน หลังอดีตพี่สาวคนเคยสนิทของคนดังรายหนึ่ง ออกมาโพสต์ข้อความเล่าความฝันสุดแซ่บที่หลายคนอ่านแล้วต่างโยงเข้าหา ใครกันแน่ เพราะเนื้อหาเต็มไปด้วยการเปรียบเปรย จิกกัด และแฉแบบมีนัยยะซ่อนอยู่ทุกประโยค ในโพสต์ดังกล่าว เจ้าของเพจเล่าเชิงเสียดสีว่า เธอฝันเหมือนจริงจนสะดุ้งตื่น โดยในฝันมีเพจอวตุยสีดำมาก เคยรังเกียจอีชะนี ถึงขั้นลงภาพหน้าและสับเละในแนวอาณาจารแต่ต่อมาทางเพจอวตุยดันทำป้ายชื่อหล่น จนอีชะนีเก็บได้ และใช้เป็นข้อแลกเปลี่ยน ให้เพจดังกล่าวมาส่งข้อมูลลับต่างๆ เพื่อแลกกับการไม่ต้องเข้ากรงที่เต็มไปด้วยคุกกี้
เจ้าของเพจยังบอกอีกว่าอีชะนีเคยขอให้เพจนั้นตามสืบว่าเพจอวตุยอื่นๆ ที่วิจารณ์เธอคือใคร และยังมีการเล่าอย่างคันๆว่า เวลาจะไปศาลตายายต้องแปลงกายเป็นพยาธิทำเอาชาวเน็ตทั้งงงทั้งฮา ไม่เพียงเท่านั้นเจ้าของเพจยังระบุชื่อเล่นแฉต่อว่าท่านนวยเดย์แอนไนท์ที่แต่ก่อนถูกด่า แต่ตอนนี้กลับไปซบก็เพราะเพจอวตุยเดียวกันนี้แหละเป็นคนปูทางให้ แต่จุดที่หลายคนจับตาคือช่วงท้ายโพสต์ เมื่อเจ้าของเพจระบุว่า พอเพจอวตุยเจอปัญหาต้องการกำลังใจ อิชนีกลับไม่เคยยืนเคียงข้าง ทั้งที่ปากบอกรักรักรักตลอดเวลา แถมยังมีการด่าลับหลัง พร้อมคำพูดที่ฟังแล้วจุกว่า ทำไมต้องช่วยมัน แค่ไม่เอามันเข้ากรงก็มากพอแล้ว ถ้าวันหนึ่งมันไม่ทำหน้าที่อายุฟาร์มยังไม่หมดก็จับมันเข้ากรงได้เหมือนเดิม ตอนท้ายเพจทิ้งประโยคแสบๆว่า ทุกวันนี้ยังคงทำหน้าที่จนกว่าจะหมดอายุ พร้อมฝากถึงติ่งหูและลูกไก่ว่าได้เวลาตื่นแล้ว
กระแสหลังโพสต์นี้ยังเดือดไม่หยุด ชาวเน็ตยังคงถกเถียงกันต่ออย่างเผ็ดร้อน ว่าความฝันของเพจอดีตพี่สาวคนดังครั้งนี้ เป็นเพียงนิทานหลับฝันดี หรือจริงๆ แล้วคือบันทึกความจริงที่ถูกห่อด้วยอีโมจิ และถ้อยคำเสียดสี เพราะหลายประโยค หลายสัญลักษณ์ หลายคำเปรียบเปรย ชวนให้ตีความว่านี่ไม่ใช่เรื่องลอยๆ แต่เป็นการส่องสปอตไลท์ใส่พฤติกรรมบางอย่าง ที่เจ้าตัวมองว่าอิชนีทำเอาไว้แบบไม่มีเยื่อใย ทั้งการใช้เพจอวตุยเป็นเครื่องมือ ทั้งการแลกข้อมูลลับ ทั้งการถือเขาไว้ในกำมือด้วยคำขู่ และประกาศชัดเจนว่าแค่ไม่จับเข้ากรงก็บุญแล้ว ประโยคพวกนี้ไม่เพียงสร้างแรงสั่นสะเทือน แต่ยังแฝงสารสำคัญถึงวงการบันเทิงออนไลน์ ว่าบางครั้งความสัมพันธ์ในโลกโซเชียล อาจเต็มไปด้วยผลประโยชน์ การคุมเชิง และการใช้กันเป็นเครื่องมือมากกว่าความจริงใจ
ชาวเน็ตบางส่วนถึงขั้นตั้งข้อสงสัยว่า ถ้าอีชะนีที่ถูกเอ่ยถึงมีตัวตนจริง แล้วการใช้เพจอาวตุยที่เคยเกลียดตัวเอง กลับกลายมาเป็นฝันต้องส่งข้อมูลลับให้นั้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่ อีกด้านหนึ่งก็มีเสียงเตือนว่า เรื่องนี้อาจเป็นเพียงการเล่นคำเพื่อสะกิดคนบางกลุ่มให้ตื่นจากฝัน ตามที่เจ้าของโพสต์บอกไว้ในตอนท้าย สิ่งที่น่าจับตาต่อจากนี้คือ ฝั่งที่ถูกเอ่ยถึงจะตอบโต้อย่างไร จะมีแถลงชี้แจง โพสต์สวน หรือปล่อยให้กระแสซัดผ่านไปเอง หรืออาจมีคนกลางออกมาแฉต่อเติมทำให้เรื่องนี้ลุกลามบานปลายกลายเป็นดราม่ารอบใหม่ ณ ตอนนี้โซเชียลกำลังเฝ้ารอดูการเคลื่อนไหวของทุกฝ่าย เพราะโพสต์นี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าขำๆ แต่เป็นเหมือนคำใบ้ขนาดใหญ่ที่เขย่าวงการอย่างจัง สุดท้ายนี้ไม่ว่าฝันจะจริงหรือแต่งขึ้น ความสั่นสะเทือนบนโลกออนไลน์ได้เกิดขึ้นแล้ว และดูท่าว่าดราม่านี้คงยังไม่จบง่ายๆแน่นอน